สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขณะนี้ผมอยู่ที่บางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีครับ อยู่หน้า บริเวณหน้าโรงเรียน เทศบาลวัดละหารครับ กำลังพาทุกท่านเดินทางไปวงเวียนพระราม 5 อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีเหมือนกันครับ เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางการเดินทางกันครับเป็นอย่างไร อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับเราเดินทางกันเลยครับ ด้านขวามือที่เห็นตึกสูงๆวัดเล่งเล่ยยี่ ขับตรงไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมตรงไปนี้ไปออกถนนรัตนาธิเบศร์ไปต่อด้วยถนน ราชพฤกษ์ ไปเข้าวงเวียนพระราม 5ตัดกับถนนนครอินทร์ มีด้านขวามือไปรษณีย์ ที่ทำการไปรษณีย์บางบัวทอง ข้างหน้าเป็นสัญญาณไฟจราจร เลี้ยวซ้ายเทศบาลเมืองบางบัวทองครับตรงไปถนนรัตนาธิเบศร์ ซ้ายมือครับเทศบาลเมืองบางบัวทอง สำนักงานที่ดินเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับเราขับตรงไป หน้าด้านขวามือเป็นจุดกลับรถครับ ถนนเส้นนี้เรียกว่าถนนบางกรวยไทรน้อยหรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 3215 ครับ ตรงไปจนถึงถนนรัตนาธิเบศร์ถนนราชพฤกษ์ เลยครับเส้นนี้ แต่เราจะเลี้ยวตรงถนนรัตนาธิเบศร์ไปเข้าสู่ถนนราชพฤกษ์อีกทางหนึ่ง ถ้าตรงไปถนนราชพฤกษ์มันจะกลับรถไกลครับ ย้อนไกลต้องไป ทางถนนรัตนาธิเบศร์ถึงจะใกล้หน่อยหนึ่งครับ หน้าจุดกลับรถเราต้องเบี่ยงซ้ายนิดนึงครับรถใหญ่กลับรถ ข้างหน้าที่เห็นครับถนนรัตนาธิเบศร์ ไปเซ็นทรัล เวสเกตต้องเลี้ยวขวาครับ ไปถนน กาญจนาภิเษกก็เลี้ยวขวาครับไปถนน ราชพฤกษ์เลี้ยวซ้ายเดี๋ยวผมเลี้ยวซ้ายครับ ไปตรงไปไปวัดสวนแก้วตรงไปครับ วัดหลวงพ่อพยอมตรงไป เดี๋ยวผมเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายครับ เบี่ยงขวาเข้าสู่ถนนรัตนาธิเบศร์หรือทางหลวงหมายเลข302ตรงไปครับเดี๋ยวไปถนนราชพฤกษ์ ข้างบนเป็น รถไฟฟ้าสายสีม่วง เข้าทางหลักชิดขวาข้างหน้า ไปแครายบางเขนครับ ต้องชิดขวาครับเข้าทางหลักแล้วตรงไป เดี๋ยวเราไปถนนราชพฤกษ์ไปเลนนี้ไปเรื่อยๆครับ เข้าทางหลักมันต้องเบี่ยงออกทางนี้ครับ ไปสะพานพระนั่งเกล้าตรงไปครับ ตรงไปครับเบี่ยงขวานิดนึงตรงไปไปสะพานพระนั่งเกล้าเดี๋ยวเราไปทางถนนนครอินทร์เบี่ยงออกซ้ายตรงนี้ครับ ไปทางถนนนครอินทร์ สะพานพระราม 5ขึ้นสะพานข้ามถนนรัตนาธิเบศร์ ครับ ตรงไปครับเข้าสู่ทางคู่ขนานถนนราชพฤกษ์ ครับตรงไปเรื่อยๆจนถึงทางเบี่ยงเข้าทางหลักครับ ตรงนี้เป็นทางออก ชิดขวาไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เบี่ยงเข้าทางหลัก เบี่ยงขวาครับ เบี่ยงขวาเข้าทางหลัก ขวาเข้าสู่ถนนราชพฤกษ์หรือทางหลวงแผ่นดิน ทางหลวงชนบท นนทบุรีหมายเลข 3021 ครับตรงไป ไปถนนบางกรวยไทรน้อยออกอีก1 กิโลเมตรสะพานมหาเจษฎาบดินทรานุสรณ์เบี่ยงออกซ้ายครับ ถนนนครอินทร์ถนนบรมราชชนนีตรงไปครับ ไปถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรีถนนบางกรวยไทรน้อยเบี่ยงออกซ้ายตรงนี้ครับถนนนครอินทร์ถนนบรมราชชนนีตรงไป ถนนนครอินทร์ทางออกอีก1 กิโลเมตรครับเดี๋ยวเราออกไปทางถนนนครอินทร์ครับ เบี่ยงออกซ้ายไว้ก่อนเลนซ้ายไว้ก่อนครับ ถนนนครอินทร์ถนนกาญจนาภิเษกสะพานพระราม 5เบี่ยงออกซ้ายข้างหน้า ถ้าไม่เบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าครับ จะลอด อุโมงค์ลอดวงเวียนพระราม 5ครับ เราจะไปวงเวียนเราต้องเบี่ยงออกข้างหน้า เบี่ยงออกตรงนี้เลยครับ ถ้าไม่เบี่ยงออกตรงไปด้านขวามือจะเป็น ลงอุโมงค์ทางลอด วงเวียนพระราม 5ข้างหน้าแล้วครับวงเวียนพระราม 5ครับ ไปสะพานพระราม 5เลี้ยวซ้ายตรงไปถนนบรมราชชนนีเลี้ยวขวาไปถนนกาญจนาภิเษกครับ ถนนข้างหน้าครับซ้ายขวาเป็นถนนนครอินทร์ เดี๋ยวเราจะวก นะ วงเวียนพระราม 5ครับ ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงวงเวียนพระราม 5 ถนนราชพฤกษ์ตัดกับถนนนครอินทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่อง suanoi monggonnoi ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ